พี่น้องมื้อนี้มาเบิ่ง เซียนใส่เบ็ดเด้อมื้อนี้เด้อ พาเบิ่งเซียนใส่เป็ดวิธีใส่ เป็ดหอบมึงเนี่ยปลาเพราะ3 โลว่ามื้อแลง รอชมกันโดดมื้อแลง มองนี่นี่เจาะไข่แดงนี่เด้นี่บ่มีไผใส่เครือเด้นี่ ฮะ
มันมาไม่ใส่อีก
เอาพี่น้องเบิ่งรถนี่แหละการเรียกหาหม่องใส่อะ หม่องแนวหกก็ลงหม่องหันละแต่ระวังหม่องเดียวคือแตนนั่นละ เฮียกับเฮียขี่กระเดียนนี่แหละ เอ้ยบางคนใส่เบ็ดแต่ละคนนี่บ่คือกันเด้ คนนี่กวดเด้บางคนก็บ่เอามือลงเลยย่านถือกินปลานะ ย่านปลาถือกินมือบ่ ฮะเกี่ยวบ่ ขี้ข้านก้มดิ เบ็ดซื้อเบ็ดเอ็ดเองนี่ โอ้เบ็ดเอ็ดเองเนี่ยแน่นอนอยู่
มาจากพยัคฆ์
เอ้ย
ไกลเลยนี่จากพยัคฆ์เลย
ทีมงานนี่มาจากพยัคฆ์ได้พี่น้องเบิ่งเอาโลดเด้อ พุ่นสองคนพุ่นผู้หนึ่งง่อมๆอยู่พุ่น
มาจากฝั่งลาว หากไล่ไปเรียนตรงคือเรื่องโควิด
แต่ว่าเขาว่าใส่เวียดนามนี่หาใส่หมอนเขินเด้
คุณแล้วใส่เขื่อนเส้นคุณแล้ว
เขินเขินแท้ๆก็บ่มีน้ำละ
นู่นบันน้อยคนแล้ว
โอ้บรรยากาศขนาดเลย
ช่อง YouTube อยู่แล้วเนาะ
โอ้ยซ่องแล้ว
ดาราดัง
ดาราดัง ดังว่าดังมาแรงอะเบิ่งรถคอเขามื้อนี้เลยแหละมาแรงอะ
โอ้ยถือว่าคนแล้วบัดนี้
เบิ่งเอาเด้อวิธีใส่เบ็ดน่ะ
ปลาบัวเนาะใส่เรื่อย
เอ้ย
ปลานี่
<laughs> เจ้าของหน้าปล่อยปานนี้ไปแล้วดิ
มีไผกล้ามาใส่เด้ กันบ่เจ้าของอนุญาตบ่กล้ามาใส่เด้ พี่น้องกันคือ ลูกหลาน ไงที่
39ใส่รถ จังเบิดเร็ว โอ้มองนี่ถือแน่นอนแหละมองนี่โมเฮงดี ฮงจุยดีว่ามองนี่ไหม เนาะจะว่าบ่ ห่มใหม่ปานเย็นเลย
บ่ใส่ก็ยัง
ฮะ เห็นงุ้มหอยคุณ
อยู่งุ้มหอยขายเลยมันบ่เพื่อน
เจ้
เรียกกินเหรอ มันหากินแต่น้ำมันค่ะ
อืม
โอ้ย
โอ้ออกเว้นมาพี่น้องเอ้ยเราเป็นตำรวจได้เราออกเว้นมาถึงว่าใส่เบ็ดได้นี่ แน่นอนขนาดนั้น เอ้ยมองกันเปลี่ยน มองเขาลงใส่ปุ๋ยของหันตัวนี้
มา
ซุ่มยุงเทียบนี่มีแต่โควิดแล้ว
เดี๋ยวปลาก็มีตาบอด มันจะขวดราคาอะไรสุด
เอาแรงไอ้ถือไม้ขนหน่อยหน่อยไหม
สองขวดราคาอะไรสุด 202 ขวดเลย
บ่
ปลาโดก็มีเลยพี่น้องเอ้ยบอก
เบิ่งเสี้ยนก่อนเบิ่งเสี้ยนก่อน ฮะ เฮ้ยผมมีอธิบายใส่ยังอยู่
ปลาโดได้เนี่ยปลาโดก็มีได้อยู่นี่มีคนหลายเลย
เบิ่งเอาผลงานนะพี่น้อง ปลาเนี่ยถือคุยก่อน
เดี๋ยวติดดีติดตะปลาซิวเราไป
อืม
นะ นี่ก็ใส่ไปรถ
นี่แหละมันจิตอยู่ปานเกินๆนี่แหละ
มีน้ำก็ต้องมีหลับปลา
แกนี่แน่นอนเลย เออ ยัง โอ้หมองใส่ไหมแต่หมองดีๆเว้ย
ไม่ต้องออก มันเบิ่งบ่ดีเอาหญ้าออกมันเบิ่ง
<laughs> ถ้ามาแจกกลมอะไรพี่น้องไอ้เก็บเอว
เฒ่าแล้วเนาะ มันคือสมัยอยู่ มาเก่าเลย
ก็ละ มาเก่าเนี่ยประเทศเลย เรียนของกงประเทศจีน
นี่เป็นผมท่าน มีน้ำ
ไปใส่กันไปนี่ไปย่างกลับไปนี่ไปเอาเบ็ดกัน
มันบ่ได้ใส่เป็นผม โอ้ย
เขาก็ใส่ไปนี่ตัว
คือเห็นว่าใส่เบ็ดข้างละสองหลัง
แม่นหลังหนึ่งว่ามีดวง
กันพลาด
เบ็ดจะขั้นนี่
เรียบร้อยนี่ ใส่ ดินมันจะเจอว่างี้
เอาพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวต่อมือแรงต่อมือแรงอ่ะ เดี๋ยวเบิ้งมือแรงต่อกอเขามูนิเล่แน่นอนมือแรงอ่ะ เอา
ของหน้าเขาดีได้ก็คือ
แต่ของหน้าเขาหีดากอเขามูนิเล่นะมือแรง เอา
เกือบรุดว่ะ เหลือน้อยนึง ตัวของงามเลยล่ะ
แบบคอเลย
ปลาช่อน สิใส่ เนี่ยคือสีเลยนี่ปลาคอใหญ่มัด เกี่ยวกันเลย มันตัวใหญ่มาก เนี่ยเบ็ดจังซี่ มาตรฐาน
โอ้เมี่ยงเลย
ลูกนะ
เนี่ยมันก็เนี่ย หน้าทาง นั่นละ
เอ็ดมันได้หรอ นี่
มา
เจ็บคือไหลเขาเรียกเบ็ดมันหลุดมันยังดอก เขาจะปลาไหลดึงไป คือปลาไหลดึงไปเนี่ยเนาะธรรมดาเลย
นี่หลังหนึ่งเนี่ยหล่อนนุ่น
ไปรอดเงาเลย เอาจับไป ปลาหลุด เดี๋ยวนั่น ก็ปล่อยแล้วอยู่นี่
นี่เข้าตัวเลย ต้นไหน
เขาคือว่าน้ำแห้งแล้วมันคือมีปลาอยู่
ปลาเก่ายังมีน้ำยังแห้งเสีย
แม่นบ่
ต้องไปถามผู้อยู่บ้าน ถามให้ผู้อยู่บ้านบ่มีปลา
เป็นไง